มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ ของแซ่บของอร่อยของนัว มาพบมาเจอกับทุกท่านทุกคนกันอีกแล้วในช่องมีดีเต็มพุง วันนี้เรามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะทุกคน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าของเราวันนี้แซ่บๆเลยค่ะ วันนี้มีลวกก้านจองด้วยนะคะ ก้านจองมีพริกนะคะทุกคน มีพริก มีพริก พริกยาวกันอีกแล้วนะคะ มีพริก มีผักชีนะคะ มีต้นหอม มีหัวหอมเนาะ เดี๋ยวขยับอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ จะได้มาใกล้ๆเพื่อนๆ เอาละ มาทุกคน มา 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 เรากิน มานั่งกินข้างนอกกันอีกแล้วทุกคน มาแซ่บๆด้วยกัน เอา ราดเลยนะจ๊ะ ราดกันฉ่ำๆ โบ๊ะๆไปเลยนะ นี่เน้นๆเลยค่ะ ในนี้ก็ทั้งพริกทั้งกระชายนะทุกคน เอาแบบสะใจไปเลยค่ะ เอาให้สะใจกันไปเลยในวันนี้ น้ำนองเต็มตลิ่ง น้ำนองเต็มตลิ่ง เอามา ลุย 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 จะร้อนไหมเนี่ย กระชายก่อนเลย สมุนไพร พริกแห้ง พริกสด พริกเขียว พริกแดงนะคะ สารพัดสารเพนะคะทุกคน มา หยิบอันไหนก่อนเนี่ย งงไปหมดแล้ว เดี๋ยว เก็บก่อน เอาไปตรงนี้แล้วกัน นี่ มา ทีนี้ ลุย ลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ จะหยุมตรงไหนก่อนดี จะหยุมก่อนไหน ตรงไหนก่อนดี เพื่อนบ้านจะตกใจอีกแล้ว นางคนนี้เขาทำอะไรของเขา บ้านนางไม่มีช้อนเหรอ มา เออ ก็นั่นสิ ไม่มีช้อนหรืออย่างไร ก้านจอง อยากจะบอกว่าพริก เผ็ดมากนะ พริกแห้งลูกโดดแม่จ๋าเนี่ย มีทั้งโดดแห้งแล้วก็โดดสดด้วยนะ มากินด้านนอก ช่วงหน้าร้อน มันก็ธรรมดานะคะ มันก็จะมีแมลงวัน ลูกโดดเผ็ดมาก อยากจะบอก ใส่พริกแบบบ้าระห่ำมากวันนี้ มากินหน้าร้อน ปัญหาที่เกิดก็คือแมลงวัน มัมมัม มัมมัม เป็นขนมจีนซาวน้ำปลาร้าที่ เน้นเครื่องมาก เครื่องแน่นมาก แน่นจนไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อนเลย <laughs> แซ่บ ความแซ่บของเรา ชอบใครชอบมันเนาะ ม้วนม้วน ด้วยความที่มันเป็นน้ำปลาร้าแมลงวันก็เลยบิน แมงวันฝรั่งได้กินปลาร้า นี่เป็นครั้งแรกที่แม่จ๋าเอา ก้านจองมาลวกกินนะคะ ไม่เคย กินสดอย่างเดียว เคยกินแต่กินสด เห็นลูกโดดแล้วท้อเลย ถ่ายรูปก่อน น้ำพุ่ง ไม่เป็นไรเนาะ กินผู้เดียว เลิศเลิศ มันเป็นของมันเองนะ แม่จ๋าไม่ได้ทำ <laughs> โอ้โห แมงวันได้กลิ่นปลาร้า แมงวันได้กลิ่นปลาร้ามากันลืมเลย พอกินข้างนอกก็จะลม รสมาก